หลวงพ่อปากแดงที่วัดพราหมณี จังหวัดนครนายกค่ะ ขอพรหลวงพ่อปากแดงค่ะ ขอโชคขอลาภค่ะ ใครตาดีก็เห็นนะคะ เหมือนสามหกหกสาม หกสี่ ของที่บูชานะคะ ถ้าซื้อกับทางวัดก็ชุดละสามสิบบาท อันประกอบไปด้วยกล้วยน้ำว้า หมากพลู น้ำแดง เทียนธูปแผ่นทองนะคะ ไอ้ไข่นะคะ เด็กวัดเจดีย์ แล้วก็มีเจ้าแม่นะคะ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองมณี ทองมณีเงินมณีนะคะ สองเจ้าแม่ ดอกเขาบานแล้วตกลงมาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เขาเป็นอย่างนี้ ส่วนนี้คือที่ยังไม่ ที่ยังไม่แก่ เป็นสีเขียวแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพราหมณีนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ หรือวัดหลวงพ่อปากแดงค่ะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ หลังฝนตกแล้วอากาศ
โอ้
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
มีรถมาปลาใหญ่มาก เนี่ยพี่หลิงย่าอย่างเงี้ยที่เขาไปให้ใส่ลงไปในโหลประกัด
ดู เก็บไปไหมล่ะ
ให้มันว่ายแล้วก็
มันมันตะไคร้เลยอะลูก
เออให้มันรับรับเกล็ดให้มันหนา
จอดรถฟรี จอดรถฟรี
ๆอืม
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ดูสิ โอ้ดูไม่ทัน วัดพราหมณีค่ะ วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เข้าไปกันค่ะ ไหว้หลวงพ่อปากแดงบูชาด้วยกล้วยน้ำว้าแล้วก็หมากพลูนะคะ พ่อรอห้า สาธุ เป็นศาลาเฉลิมพระเกียรตินะคะ ทำบุญพิธีสะเดาะเคราะห์นอนลง จัด นอนลงตรงนั้นที่จะ พาชมตลาดก่อน เงียบนะคะ วันนี้เงียบ หลวงพ่อปากแดงเข้าไปด้านใน ศาลเจ้าแม่ตะเคียนก็ได้ด้านใน ด้านนี้จะเป็นตลาดสองฝั่งเลยนะคะ ขายของขายสินค้านะคะ พวกผักพื้นบ้าน แคบหมูของฝาก ขนม มีปลาร้าแจ่วบอง โอ้ ปลาร้าหอมๆ มีทั้งอย่างดิบอย่างสุก ปลาจ่อม จ่อมนา ปลากระดี
ชิมดูได้นะคะ กำลังขายลอตเตอรี่หน้าวัดอยู่ด้านนี้
ค่ะ เดี๋ยวลอง
ขายผักเหมือนกัน
เดี๋ยวลองเดินดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวย้อนกลับมา เข้าข้างใน มีดอกจำปีด้วย
ได้นะคะ
มีดอกจำปีด้วย ดอกจำ ดอกจำปีขายไง
สิบบาท กระทงละสิบบาท
แล้วผักล่ะคะ
ผักยี่สิบจ้า
โอ้แม่ค้าเริ่มเก็บหมดละ บ่ายมากแล้ว บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะคะ เริ่มเก็บหมดแล้ว วันนี้เราก็มาถึงช้านะคะ หลังจากที่เราออกจากน้ำตกเขาสามชั้นนะคะ น้ำตกแก่งนะคะ แก่งสามชั้น ด้านในนะคะ มีของขายตลอดทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีสินค้าโอท็อป มีเช่าเหรียญนะคะ มีตู้ไปรษณีย์ส่งบุญสักการะหลวงพ่อปากแดงนะคะ วัดพราหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ของที่บูชานะคะ ถ้าซื้อกับทางวัดก็ชุดละ สามสิบบาท อันประกอบไปด้วยกล้วยน้ำว้า หมากพลู น้ำแดง เทียนธูป แผ่นทองนะคะ สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ บำรุงวัดไปในตัวด้วยนะคะ ด้านในนะคะ พระอุโบสถ ก็จะประดิษฐานหลวงพ่อปากแดงนะคะ ฝาผนังโบสถ์นะคะ ก็เป็นลวดลายไทยนะคะ ลงรักปิดทองค่ะ บานหน้าต่าง ทำมาจากไม้นะคะ ไม่ได้ลงลวดลายใดๆทั้งสิ้น บานประตูก็เช่นกันค่ะ เหมือนสามหกหกสาม หกสี่ ได้โชคได้ลาภจากหลวงพ่อปากแดงแล้วนะคะ ขอให้ลูกถูกลอตเตอรี่นะคะ มีโชคมีลาภร่ำรวยค่ะ แดงก็ไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนพานดอกไม้กล้วยน้ำว้าหมากพลูก็ไว้ด้านโน้นนะคะ ส่วนตรงนั้นนู้นก็ซื้อไว้ เครื่องสักการะนะคะ บูชาหลวงพ่อปากแดงค่ะ เป็นช้างพายทองนะคะ เชือกนี้ช้างพายทอง ด้านนี้คือช้างพายเงินนะคะ มองไปในพระอุโบสถก็เห็นหลวงพ่อปากแดงนะคะ หลวงปู่เขียน ถึงแล้ววัดหลวงพ่อปากแดง ถึงแล้ววัดหลวงพ่อปากแดง ด้านหลังของวัดนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับถนนนะคะ จะมีบ่อน้ำนะคะ มีปลาให้อาหารปลาได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามคือวัดพราหมณีค่ะ นี่คือเรือโบราณนะคะ มีแม่ย่านาง เมื่อกี้เห็นปลาตัวใหญ่ๆฮุบอยู่ หายไปไหนละ สุขสวัสดิ์มั่นคงมั่งมีเงินทองเจริญ ลาภยศ งานสำเร็จชัยชนะ ขายเครื่องหอม น้ำมันเทียน ธูป จะปิดแล้ว
ค่ะจะปิดแล้วค่ะพี่จะไปรับหลานที่โรงเรียน
อืม กระเทียมดองมะม่วงกวน
ไหมสักสามกล่องไหมร้อยเดียว
ของวัดก็มีที่จอดรถนะคะ มีตลาดด้วย วัดพราหมณีพระอารามหลวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก
ตามไปเอาอยู่หรอก เอาแค่นี้ก็ไม่มีที่จะจอดละ
<laughs>